คุณรู้แล้วคุณจะทำอย่างไร โดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์เทน้ำแก้วผิดยังพอทน เทใจผิดคนมันเสียเวลา ก็เปรียบเสมือนว่างมงายกับศรัทธาครับคำว่าศรัทธาเรายังมีความเชื่อมีความมั่นใจ บนหลักการและเหตุผล ความน่าจะเป็นสิ่งที่มันเป็นไปได้ แต่ถ้าเกิดงมงายอะครับ เราเชื่อบุคคลใดบุคคลหนึ่ง การกระทำใดการกระทำหนึ่ง โดยไม่มีเหตุผลใด ๆ ทั้งสิ้นมาสนับสนุน แล้วเมื่อมันเป็นอย่างนี้ครับ ผลสุดท้ายมันปรากฏขึ้น แล้วสิ่งที่เราทำไปทั้งหมดครับ มันผิดพลาด มันผิดหวัง มันเสียใจ มันเสียโอกาส มันเสียเวลา แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราจะสูญเสียความรู้สึก ความตั้งใจดีทั้งสิ้น เพราะงั้นเราเชื่อคนได้ เราคล้อยตามคนได้ แต่อยู่ในหลักการและเหตุผลในสิ่งที่ถูกต้องและเหมาะสม จะทำให้เราเองรู้สึกมั่นใจและภาคภูมิใจที่ได้เกิดมาทำในสิ่งที่ดี จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ